มาติดตามส้มโอของสละวันเนี่ย ปรากฏว่าตอนเนี้ย ออกดอกหอมมากเลย ดอกเต็มต้นเลย กำลังบานใหม่ แต่ลูกเนี่ย ก็ดกเต็มต้นเลย ลูกเนี่ยพร้อมเก็บอีกแล้ว เก็บมาสี่รอบห้ารอบแล้ว ปรากฏว่าปีนี้ สละวันได้เอาโฟร์ทีและโฟร์ซอยมาฉีดร่วมไป อย่างละสองรอบละ ปรากฏว่าส้มโอเนี่ยสมบูรณ์มากเลย และลูกเยอะ และก็ดกด้วย อีกชนิดหนึ่งที่สละวันเอาโฟร์ทีมาใช้อะ ตอนนี้กระเทียมอายุสามเดือนกว่าแล้วยังเขียวอยู่เลย และต้นอ้วนสูง แล้วก็สมบูรณ์ด้วย